สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานบวกบวกบวกให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ เราจะเจอกันนะคะ แห่งความสุขทุกวันทุกที่ทุกเวลา นี่เมื่อคุณไม่สบายใจคุณก็เปิดฟังแม่หมอได้นะคะ แม่หมอเป็นเพื่อนคุณคนหนึ่งนะคะนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามใหม่และกดติดตามเก่า คนที่น้อมรับขอได้เอ่อก็น้อมรับพลังงานดีๆบวกๆไปเลยนะคะนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะจ๊ะนะคะ โอเคค่ะ เรามากันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เห็นรูปแบบนี้แล้วเราก็เลยนึกถึงเออจักรวาลนะคะ จักรวาลอยากมอบสิ่งใดโอกาสใดให้กับคุณภายใน สองสาม วันนี้ คุณจะเจอเรื่องอะไรนะคะ ที่จักรวาลส่งมาให้คุณนะคะนะคะ คุณจะเจอเรื่องใดจักรวาลจะส่งเรื่องอะไรมาให้คุณ จักรวาล ไม่ใช่นางงามนะ <laughs> มาดูตัวตนของทุกคนนะคะ แม่หมออารมณ์ดีจังเลย ใช่ค่ะ จัสมิน นะคะ นี่คือจักรวาลจะมอบนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องการอะไร จักรวาลก็จะมอบให้คุณ คุณปรารถนาเรื่องเงินใช่ไหมคะ คุณอยากมีเงินเก็บเงินออม นี่คือจักรวาลจะมอบเงินมาให้คุณ ส่งเงินลงมาจากฟากฟ้าเลยค่ะ มาให้คุณนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างสูงเลยจ้า ตึ้ง นะคะ วันนี้เราได้แก้วสารพัดนึกมาทุกคนนะคะ นะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ นี่คือ Judgment นะคะ สิ่งที่คุณจะได้ สิ่งที่คุณร้องขอ สิ่งที่คุณปรารถนา ไพ่ออกมาใบแรกดีเลย เราขอวางนะคะ เป็นไพ่ตัวที่คุณปรารถนานะคะ คุณอยาก คุณร้องขอกับจักรวาลว่าให้คุณได้มีเงิน นะคะ มีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น เพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายนะคะ คุณจะมีแน่นอน คุณจะได้เงินเก็บเงินออมมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ นะคะ มาค่ะ นะคะ โอ้ย แล้วไพ่ โอ้ย โอ้ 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 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ไพ่ ไพ่ปลิวค่ะทุกคนนะคะ ไพ่ปลิวนะคะ แป๊บนึงนะคะ แม่หมอขอจัดระเบียบแป๊บนึง โอเคนะคะ นี่คือคุณร้องขอว่าคุณอยากมีเงินเก็บสักก้อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ไหมคะนะคะ แล้วคุณจะได้ไหมนะคะ บางคนขอมีเงินมีงานมีอะไรก็ว่าไป นี่คือเงินของคุณนั่นแหละค่ะ ที่คุณเคยสะสมออมมา มันจะได้มีการเบิกถอนมาใช้แล้ว เมื่อถึงคราวเวลาจำเป็นนะคะ เงินของคุณนั่นแหละค่ะ นะคะ ว้าว เจ็ดดาบนะคะ การคุณตอนนี้คุณกำลังทำอะไรหลบๆซ่อนๆอยู่ใช่ไหมคะ คุณกำลังฝึกวิทยายุทธอยู่หรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะ เจ็ดดาบนะคะ สิ่งที่นะคะ คุณปรารถนาคุณกำลังลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่เป็นไรค่ะ อยู่คนเดียวหลบๆซ่อนๆดีแล้วค่ะ เพราะว่า เราจะ ไม่ทำอะไรจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งไปบอกใครนะคะ จนกว่า แบบว่า มันจะเป็นข้อดีนะคะ มันจะไม่มีข้อร้ายเลย แต่ถ้าคุณทำไปแล้ว คุณไปบอกคนอื่นอะไรเงี้ย บางทีคนอื่นเขาก็มาพูดในพลังลบให้กับคุณ คุณก็จะเลิกทำในจุดๆนั้นเลย นั่นเองนะคะ หนึ่งดาบ ชัยชนะนะคะ สิ่งที่คุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแบบหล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 บซ่อนๆ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะนะคะ มันคือของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ เราเชื่อว่างานที่คุณทำ สิ่งที่คุณลงมือทำ เป็นสิ่งที่ดีแน่นอน เพราะคุณ ถ้าคุณไม่เป็นคนดี นะคะ คุณจะไม่ได้มาเจอแม่หมอนะคะ หรือว่าถ้าคุณอาจจะคิดลบๆอยู่นะคะ เทวดาของคุณอาจจะผลักมาให้เจอแม่หมอนั่นเองนะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แต่เราเชื่อแน่ว่าไม่มีใครแบบเป็นคนร้ายหรอกค่ะนะคะ เอามาค่ะต่อเลยนะคะ นะคะ นี่คือชัยชนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอุปสรรคต่างๆของคุณได้ผ่านพ้นไปแล้ว เพราะว่าขึ้นหนึ่งดาบกว่าจะผ่านพ้นมานะคะ คุณก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ พก พก พกมีดติดตัว พกดาบติดตัวไว้ข้างหลังตลอดเลยนะคะ ด้านข้างด้านหลัง พร้อมเสมอ ทูเลิฟ นะคะ การที่คุณรักตัวเอง คุณจะได้เจอสิ่งดีๆ นี่คือจักรวาลมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ Judgment นั่นเองนะคะ Judgment คือองค์จักรวาลนะคะ เราขอนะคะ เราขอวางไว้ตรงนี้นะคะ Judgment คือจักรวาลนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณจะได้เจอคู่รักค่ะ True Love ไม่ก็จะได้เฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ ความสำเร็จของคุณมันจะเปล่งประกายออกมาให้คุณได้ชื่นชมความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณทำมามันไม่เสียเปล่านะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ลูกท้อทานได้นะ แต่ว่าความท้อทานไม่ได้นะคะ อ่า แม่หมอชอบบอกนักศึกษาแบบนี้ค่ะนะคะ The World The World ความสำเร็จนะคะ คุณจะมีโอกาส คุณกำลังจะมีรักนะคะ เนี่ยเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าคะ คนแดนไกลหรือเปล่าคะ หรือว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จจะเป็นที่รู้จัก นะคะ ในวงกว้างขวางมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในวงนอกวงในนะคะ ทั้ง ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศก็ได้นะคะ นี่คืองานของคุณจะเป็นที่รู้จัก เป็นที่ประจักษ์มากๆเลยนะคะ The Death บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันได้จบลงแล้วไม่ต้องกลัวนะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ ทางด้านโชคชะตานะคะ ที่คุณเจอมานะคะ มันได้จบลงแล้ว ได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ นี่คือ The Death การเหมือนว่าการตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะคะ The Death นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเข้มข้นขึ้นนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณ หมายถึงว่าโอกาสใหม่ๆนั่นเองนะคะ นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วยังไงต่อคะ การเงิน การเงินของคุณก็จะมีเข้ามานะสิคะ นี่คืออัศวินถือถือเหรียญนะคะ การเงินของคุณก็จะเข้ามาให้คุณได้จับได้ได้จับได้มีโอกาสได้พัฒนาการเงินของคุณ เอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง นั่นเองนะคะ ลงทุนกับตัวเองดีที่สุดนะคะ เช่น ไปลงคอร์สออนไลน์นะคะ ไปเรียน อะไรที่มันทำให้เราได้เจอผู้คนเยอะๆอะค่ะ แล้วคุณจะได้เจอโอกาสดีๆ นั่นเองนะคะ เราบอกเลยนะคะ โอกาสดีของคุณมาแล้ว นี่คือจักรวาลกำลังจะมอบให้คุณชีวิตใหม่ โอกาสใหม่นะคะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของแรนดอมนี้ด้วยนะคะ นะคะ คุณจะได้โอกาสดีๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ เพราะว่าเกิดอัศวินถือเหรียญขึ้นมาแล้วจ้า The Tower โอ้ นะคะ สภาวะเรื่องการเงินมีปัญหาใช่ไหมคะ บางคนนะคะ The Death นะคะ แล้วก็ The Tower แสดงว่านะคะ สภาวะนะคะ การเงินคุณมีปัญหา แล้วคุณก็ได้จบลงแล้วนะคะ ธุรกิจด้านการเงินการงานของคุณมี การเงินมีปัญหาแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันได้จบลงแล้วล่ะค่ะ คุณกำลังจะฟื้นตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แน่นอน ขอข้อก่อน เก้าเหรียญ คุณกำลังจะฟื้นตัว ชีวิตคุณมันช่างน่าอัศจรรย์ใจจังเลยนะคะ หลังจากที่อุบัติเหตุกรรมต่างๆนานานะคะ อุบัติเหตุอย่างใหญ่หลวง ถึงกับได้แบบว่า อุบัติเหตุใน ในที่นี้หมายถึงว่าอุบัติเหตุทางด้านการเงินการงานนะคะ นะคะ คุณ เพราะว่ามันขึ้น The Tower นะคะ นับจากนี้คุณจะได้ทรัพย์ก้อนโต เพราะว่ามันขึ้น The Death The Tower ชีวิตคุณมันหนักหนาสาหัสมากเลยนะคะ ชีวิตคุณนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลมอบให้คุณนะคะ โอกาสใหม่ๆเงินทองนะคะ เก้า เก้าเหรียญนะคะ นี่คือเงินก้อนโตทรัพย์ก้อนโตบางคนจะได้เงินจากคนรักนะคะ เพราะมันอยู่กับช่วงตรงกับช่องความรัก บางคนจะได้เงินจากคนรักเป็นเงินก้อนโตคุณลองขอเขานะคะ ลองคุยกับเขา แต่ถ้าไม่ใช่คนรักนะคะ คุณอาจจะได้ รู้จักใครสักคนที่จะเข้ามา support คุณนั่นเองนะคะนะคะ การงานของคุณ คุณจะเริ่มนะคะ เริ่มตั้งตัวได้นับหนึ่งใหม่อีกครั้ง แต่กว่าจะเริ่มได้มันก็เหนื่อยนะคะ เห็นไหมคะ The Tower มันหนักเลย The Hangman นะคะ การรอช่วงจังหวะโอกาสนะคะ The Hangman ในร้ายมีดี ในดีมีร้ายนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ รอจังหวะโอกาสที่จะมาถึง จังหวะนั้นมาถึงหรือยัง คุณจะได้งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือว่าได้ทำธุรกิจใหม่ๆ เป็นธุรกิจที่ บางคนนะคะ อยู่ในตำแหน่งใหม่ๆ นานแล้วนะคะ แต่บางคนกำลังจะได้ตำแหน่งงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นตำแหน่งงานที่ใหญ่ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะ นี่คือนะคะ ถ้าเป็นหน่วยงานราชการคุณก็จะได้ตำแหน่งใหญ่เลยนะคะนะคะ มาค่ะนะคะ การงานคุณไม่ต้องห่วงนะคะ การงานมีแต่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน บางทีการทำงานอาจนำพาให้คุณได้เจอกันกับคนรักก็ได้นะคะ ถ้าคนยังไม่มีคู่ แต่ถ้าคนมีคู่แล้วนะคะ คุณก็นะคะ จะสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน นั่นเอง ตรงนี้รอจังหวะโอกาสเฉยๆ เพราะชีวิตคุณเจอมาหนักแล้วทั้ง The Death และก็ The Tower นั่นเองนะคะ ชีวิตคุณรอตอนนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ การรอรอวันสองวันเองค่ะ แล้วโอกาสใหม่ๆเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะนะคะ แล้วไงต่อคะ การงาน แสดงว่านะคะ เมื่อคุณได้เข้าไปรับตำแหน่งใหม่เนี่ยนะคะ คุณจะเจออย่างแรกเลย คือเรื่องการงาน แต่คุณสามารถจัดระเบียบงานใหม่ได้นะคะ จัดระเบียบงานที่ทุกคนทำไม่ได้ แต่คุณทำได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ บางทีคุณอาจจะได้แบบว่า อืม ได้เป็นเจ้าของกิจการ แล้วพ่อแม่เพิ่งมาบอกว่า เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณจะได้งานดีๆแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะจัดระเบียบงานของคุณนะคะ คุณจะมีการเจรจาต่อรองนะคะ เรื่องงานนี่แหละนะคะ จะมีหุ้นส่วนเข้ามา คุณจะมีการเจรจาต่อรองภายใน สามสี่ วันนี้นะคะ ภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะนะคะ คุณจะได้เจรจาต่อรองในเรื่องงานกับ บางสิ่งบางอย่างกับบางส่วนนั่นเองนะคะนะคะ บางคนกำลังไปรายงานตัวหรือเปล่านะคะ กับหน่วยงานราชการเนี่ยนะคะ ช่องทางนี่คือเด็กถือเหรียญ คุณจะได้โอกาสช่องทางการหาเงินมากเพิ่มขึ้น มากกว่าช่องทางเดียว คุณเป็นคนเก่ง คุณหาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับมาโอกาสคือในด้านการงานและการเงิน การบริหารจัดการนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณบริหารจัดการเรื่องการเงินคุณคุณได้นะคะ คุณกังวลเรื่องการเงินใช่ไหมคะ ว่าคุณจะบริหารจัดการไม่ได้ คุณจัดการได้สิคะ นี่คือสองเหรียญนะคะ รายรับไปรายจ่าย balance ได้นะคะ นะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ จักรวาลอยากจะมอบอะไรให้กับคุณคะ ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบนะคะ คุณเป็นคนที่แน่วแน่ มีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายที่ดีมากนะคะ มุ่งสู่ไปข้างหน้า มีบริวารคับข้าง คุณไม่ต้องกลัวเลย คุณเป็นคนยึดมั่นในหลักเกณฑ์มากๆเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โปรดเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ นะคะ นี่คือไม่มี มีไพ่ร้ายแต่เป็นไพ่ใหญ่นะคะ แล้วไงต่อคะ The Star โอกาสใหม่ๆ ชีวิตของใหม่ๆของคุณเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตที่จะมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือจักรวาลมาบอกคุณนะคะ จักรวาลมาอวยพรให้คุณนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอ สิ่งที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ค่ะ ความสุขนะคะ บางคนจะมีความสุขเตรียมตัวแต่งงานเลยนะคะ สวยๆรวยๆเชิดๆนะคะ จะมีนะคะ คนต่างแดนมานะคะ คุณจะเป็นคนสวยสะพรั่ง สวยทั้งภายนอกและสวยทั้งภายใน เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนหล่อทั้งภายใน เป็นคนที่หล่อทั้งภายนอก ผู้ชายคุณจะได้ผู้หญิงที่พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูก ผู้หญิงคุณจะได้เจอผู้ชายนะคะ ที่เป็นคนรักเดียวใจเดียว นะคะ แล้วก็มีหน้าที่การงานพร้อมที่จะ support คุณด้วยนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายนี่คือคุณเจอผู้หญิงที่ <coughs> นะคะ มีความเก่งรอบด้านนั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ คุณไม่อยากมีหรอก แต่มันจะเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว แบบปุบปับรับโชค นั่นเองนะคะนะคะ ในด้านการความรักนะ มันจะมีอะไรเข้ามาหาคุณแบบ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีๆ ไม่เคยคิดว่าจะมีแฟน ไม่เคยคิดว่าจะแบบ เออ แบบนี้ แบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ นะคะ คุณสามารถเลือกได้นะนะคะ ปุบปับรับโชคใช่ไหมคะ The Lover จักรวาลประทานคนรักมาให้คุณค่ะ ไพ่ออกความรักมากเลยนะคะทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่มีแฟนคุณเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวใส่ชุดขาวได้เลยนะคะ นะคะ The Lover ออกมาขนาดนี้นี่คือจักรวาลจะมอบให้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งงานด้วยนะคะนะคะ โอ้โห ทุกคน ทุกคน ราชินีถือไม้เท้า ออกมาพร้อมกับราชาถือไม้เท้า คุณและเขาจะเป็นคู่ที่หนุนนำซึ่งกันและกัน คนที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ คุณจะเจอคนที่ตรงสเปคคุณนะคะ เพียบพร้อมไปด้วยทั้งการงานการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอนะคะ คนที่นะคะ รักเดียวใจเดียวนั่นเอง และเป็นคู่สร้างคู่สม คู่ที่หนุนนำกัน นั่นเองนะจ๊ะนะคะ สิ่งดีๆ ขอไพ่ปิดจบค่ะ นี่คือจักรวาลอยากจะอวยพรให้คุณได้รับนะคะ ได้รับอะไรคะ ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ The Sun จบค่ะนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความราบรื่นนับจากนี้นะคะ ปัญหาแทบจะไม่มีเลย แต่มันคือปัญหาใหญ่นะคะ ถามว่าปัญหาใหญ่หนักมากนะคะ เพราะขึ้น The Tower นะคะ แล้วก็ขึ้น The Death นะคะ แล้วก็ขึ้น Hangman นะคะ Hangman คือรอ รอจังหวะโอกาส รอให้ชีวิตคุณฟื้นนิดนึงนะคะ นี่คือไพ่หนักเลย หนักหน่วงนะคะ ไพ่หนักหน่วง แต่คุณจะผ่านจุดนั้นมาได้ เราเชื่อว่าบางคนผ่านจุดนะคะ ชอกช้ำนะคะ ผ่านจุดอุบัติเหตุ ไอ ซี ยู มาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ นะคะ คุณได้ต่อไปต่อในลมหายใจของคุณแน่นอนนะคะ ลมหายใจของคุณได้ไปต่อนะคะ พอขึ้น The World นะคะ แล้วก็นะคะ The World แล้วไพ่ปิดท้ายคืออะไร คือ The Sun นะคะ นี่คือจักรวาลจะมาบอกนะคะ ว่าคุณจะได้เจอหลักแท้ ชีวิตมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยจ้า นะคะอ่าชีวิตคุณจะได้มีโอกาสดีๆนะคะคุณจะได้งานที่นะคะคุณถ้าใครนะคะมีงานนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะที่แน่ๆคุณกังวลเรื่องรายรับรายจ่ายใช่ไหมคะ คุณ balance ได้ค่ะนะคะช่วงนี้นะคะคุณไม่ต้องห่วงคุณจะหาทางออกได้มันจะมีทางออกให้คุณได้นะคะ มันจะมีทางออกสำหรับคุณอยู่นะคะคุณจะได้เจรจาเรื่องหน่วยงานต่างๆนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้นะคะคุณจะเจอรักแท้จริงๆเป็นคู่ soulmate เป็นคู่ destiny หากันจนเจอนั่นเองนะคะแล้วมันจะมาแบบปาฏิหาริย์ค่ะมันจะมาแบบรวดเร็วทันใจนะคะนะคะคุณเป็นคนเก่งนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะสิ่งดีๆกำลังจะตามมาเงินทองจะเข้ามาหาคุณ The Lover ไม่มาได้ไงคะขึ้น The Lover ขนาดนี้นะคะแล้วก็ชีวิตของคุณก็จะเป็น The Sun The Sun แล้วก็เก้าเหรียญนี่คือเก้าเหรียญจะมาหาก่อนคุณเลยเมื่อคุณมีอุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างอุบัติเหตุในชีวิต นะคะเมื่อมันเจ็บหนักสิ่งดีๆก็เข้ามาก็คือเก้าเหรียญนั่นเองนะคะคุณจะมีโชคก้อนโตจะมีคนนำเงินมาให้คุณเป็นลาภก้อนใหญ่เลยเป็นโชคก้อนใหญ่ลาภก้อนนี้จะทำให้คุณ balance นะคะจะมีคนเอาเงินมาให้คุณคุณจะได้รับโชคก้อนโตจริงๆนะคะนะคะเนี่ยค่ะนะคะแล้วเงินก้อนนี้คุณจะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่เหลือคุณนำเงินไปลงทุนสิ่งต่างๆนะคะนี่คือแล้วคุณก็จะบางทีมันนะคะที่เราบอกว่านะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นแบบเราแต่ปาฏิหาริย์ก็คือความรักที่คุณจะเจอกันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายยังไงคุณก็ได้เจอรักนะคะแล้วชีวิตใหม่ The Sun The Sun กับ The Star แล้วก็ The World นะคะเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะนี่คือสิ่งแล้วก็ Judgment ด้วยค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะราวปาฏิหาริย์ในเร็ววันนี้ค่ะวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ